สวัสดีครับ ยุทธฟรีสไตล์ครับผมวันนี้มาอีกแล้วครับ วันนี้มานี่เลยครับผมมาแนะนำเสื้อแจ็คเก็ตราคาเบาๆเลยครับ เสื้อแจ็คเก็ตพร้อมปักนะครับ ราคาเบาๆ ปัก 2 จุดหน้าหลังตัวละ 390 บาท แต่ว่าขอมียอดนิดนึง มีจำนวนนิดนึงนะครับผมนี่ อันนี้ลูกค้าบริษัทรปภ สั่งมา ก็นี่ครับงานปักก็แน่นๆ นี่ปัก สวยๆ ปักแน่นๆ สวยๆด้านหลังทีนี้ ด้านหลังนี่เลย ปักให้ได้นะครับ เนื้อผ้าอย่างดีนะครับ ผ้านุ่มใส่สบาย มีซับใน ผ้าเนื้อดีครับผม มีเบอร์ S M L XL ครับ ปักให้ 2 จุดตามนี้ 390 บาทนะครับ 390 บาท ผ้าเนื้อดี นี่สำหรับราคาเบาๆ ราคาสำหรับลูกค้าที่ต้องการราคาเบาๆ สบายกระเป๋า ที่ร้านยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่นโดยผมยุทธฟรีสไตล์ครับผมแจ็คเก็ตพร้อมปักนะครับผม ราคาเบาๆปัก 2 จุดเบื้องต้นเสนอราคาที่ 390 บาทนะครับผม ผ้าเนื้อดีนะครับ ราคาย่อมเยา เหมาะสำหรับท่านที่มีออเดอร์หน่วยงานเยอะๆ ก็ลองทักทายกันเข้ามาพูดคุยกันครับ เสื้อแจ็คเก็ตสีดำพร้อมปัก ผ้าเนื้อดีนะครับนี่ นุ่มใส่สบาย นุ่มนุ่มผ้าเนื้อดี 390 บาท ปักให้เลยครับผม เนื้อผ้าดีมาก ฝากด้วยนะครับ ท่านใดที่หาเสื้อหน่วยงานเสื้อทีม ราคาย่อมเยาราคาเบาๆ ฝากร้านยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่นโดยผมยุทธฟรีสไตล์ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องด้วยนะครับ เสื้อแจ็คเก็ตพร้อมปัก 390 บาทครับ ปักให้ 2 จุดเลยครับ ปัก 2 จุดนะครับ ขอจำนวนนิดนึงนะครับผม ฝากด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกด Subscribe ยุทธด้วยนะครับ กดติดตามกด Subscribe ด้วย ไปแล้วสวัสดีครับ